เรื่องนั้นแหละ สู้ๆ feedback มันเป็นยังไงพอได้พอได้เห็นใช่ไหม
เอาจริงอ่ะเรายังไม่เห็น
เออ
feedback เลย
อ่าอ่าอ่า
แต่เมื่อกี้เราเราฟัง brief มาแล้ว
อ่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราเลยแบบ เราค่อนข้างงงว่าอ้าวหรอ
เออเออ เออเออ
มัน โอเค ก็เลยไม่รู้ว่าต้องมาตอบอะไรดีวันนี้
แต่ว่าพอ พอพอมันกลายเป็นเอ้ยกระแสมันตีกลับมาทำไมสิ่งที่เราพูดออกไปมัน แย่หรอเลยอะไรเงี้ยมัน
คือด้วยโดยส่วนตัว feedback ที่กลับมาถึงหนูอ่ะส่วนใหญ่จะดีหมดเพราะว่าจะเป็นแบบคนรอบตัวที่เขามี
อืม ใช่
เพื่อนเคยเป็นมีแบบแฟนเป็นหรือตัวเองเป็นกลับมามันดีหมด
เออ
เราก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อมันมี
อืม
feedback ฝั่งแย่ด้วย เราก็เลยแบบ ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเพราะว่า เพิ่งรับรู้เมื่อกี้ว่าอ๋อมันมี feedback ฝั่งแย่ด้วย แล้วก็ยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์
อืม
เข้าไปอ่าน
แต่ใจจริงสิ่งที่เราสื่อออกมาเนี่ยมันคือจากจากสิ่งที่เรา สัมผัสถูกปะ
ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบ ไม่ได้หมายความว่า
ไม่ต้องการ
ห้ามพูดคำว่าสู้ๆเลยนะคือ
เออเออเออ
โอเค ถ้าเกิดสมมติเป็นเพื่อน เพื่อนสนิทพูดได้หรือว่าคนอื่นก็พูดได้ในแบบภาวะปกติ
อืม
สภาพจิตใจเราปกติอะพูดได้หมดเลยอย่างเล่นเกมเมื่อกี้บอกว่าสู้ๆเราโอเค
อืม เออ
แต่ ที่ห้ามคำว่าสู้ๆคือเฉพาะเวลาที่เรา สภาพจิตใจเปราะบางเรา down
อ๋ออืมอืม
และคนที่พูดอะก็คือ เพื่อนสนิทเราต้องไม่พูดคำนั้น
อืม
ซึ่งเราจะบอก condition นี้ไว้อยู่แล้ว เพื่อนสนิทเราทุกคนจะรู้ว่าเราไม่ชอบคำนี้
อยากให้แพรวาเคลียร์ชัดในกับคำว่าสู้ๆในเวลาที่เรา down จากที่เราเคยสัมผัสอ่ะมันแย่แค่ไหนหรือว่า
มันมันเออมันแย่ มันทำให้ความรู้สึกเราแย่ขึ้นเหรอแพรวา
มัน มันทำ มันทำให้เราไม่ได้ก้าวข้ามไปแค่ไหนเออ
ใช่ คือถ้าเฉพาะตอน down นะคะ ทุกคนตอนที่เรา
เออ
down อ่ะ เรารู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าสู้ๆอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราแบบ
เราไม่แรงไม่มีแรงสู้
เราสู้มาตลอดแล้วอ่ะ
เออเออ
เรายังต้องสู้กว่านี้อีกเหรอเราคือตอนเนี้ยเราเหนื่อยมากแล้วอ่ะ
เออ
เราไม่อยากแม้กระทั่งจะแบบ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำแล้วเราต้องสู้กับอะไรอีก
ในเวลานั้นใช่ไหม
ในเวลาตอนที่เรา down ใช่
เออ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยไม่ค่อยชอบคำว่าสู้ๆตอนที่เรา down และต้องเป็น เพื่อน
เนี่ย
ที่อยู่ใน safe zone เราด้วยนะที่มาพูดกับเรา ซึ่งเพื่อนทุกคนจะรู้
เออแต่เพื่อนยังไม่พูดกันเลยคำนี้
จะไม่พูดคำนี้เวลาที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เวลาที่เรา down เพื่อนจะพูด เพื่อนจะไม่พูดคำว่าสู้ๆเพื่อนจะพูดว่า
อืม
สู้สิวะอีหญิง
เออ
หนูก็
อืมพูด
ตอนนี้ยังสู้ไม่ไหวแต่เดี๋ยวขอนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาอาจจะดีขึ้น
อืม อืม
แล้วตื่นมาแล้วก็เออ สู้สิวะอีหญิง
เออซึ่งเราก็ทำอยู่เราก็
อะไรแบบนี้ ใช่มันแค่เป็น
เราก็โก
ต้องเป็นจังหวะที่แบบ down มากจริง ๆถึงขั้นแบบคิดสั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้อะไรกับคำนี้เลย
ส่วนตัวเรา ส่วนตัวเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกคนแบบ
เออ
ทุกคนต้องใจเย็น
เออ
ทุกคนแบบใจเย็นก่อนอะไรเงี้ยเออ
เออ
วินาทีนั้นจริงๆเราอยากได้ยินคำไหนมากที่สุดอะวินาทีที่เราดาวมากที่สุดแล้วคำที่เราอยากได้ยินมากที่สุดในชีวิตแบบตอนตอนวินาทีนั้น
เราไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่เธอเจอแบบเธอรู้สึกอะไรแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แค่อยากให้เราแค่อยากรับรู้ว่ามีคนอยู่ข้างเรา
อ่า
อ๋อ
ใช่แค่อยากแค่นั้น
นี่นี่ นี่คือคำแนะนำจากจากแพรวาที่อยากจะบอกทุกคนว่า
ก็ไม่กล้าใช้คำว่าคำแนะนำอีกแล้วมันก็ตีกลับมาอีกเอาเป็นว่าเป็นคำที่แพรวาชอบฟัง
เอ
<laughs> ดีกว่า
อหรือไม่แค่เดินมากอดสักนิดนึงก็จะรู้สึกดี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
แต่เรื่องเอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยว
heal ใจ
คือบุคคลแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันถูกปะ
ใช่แพรคิดว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้าง sensitive คือตอนที่แพร
เออ
ไปไปถ่ายรายการแพรรู้สึกว่า เราเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมี feedback แบบแย่ถึงขั้นเราต้องมาสับไมค์รวมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราไปพูดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้แชร์แบบ แชร์ประโยชน์จากสิ่งที่เราเคยผ่านพบเจอหรือว่าสิ่งที่เราแบบเคยผ่านกับเพื่อนว่าเอ้ยเราแบบบอกเพื่อนว่าเราไม่ชอบคำนี้นะเรามีคำนี้คำนี้นะให้เพื่อนเลือกใช้
อืม เอ้ยแต่อย่างน้อยคอนเทนต์นั้นก็ทำให้คนได้รู้ว่าเอ้ยกับการรับมือต่างๆแต่แค่คนอาจจะโฟกัสผิดนิดนึง
อืม ใช่มันเป็น short clip ใช่ไหมคะ
ใช่
อา
หนูว่าดู short clip แต่หนูแค่ไม่รู้ว่า short clip เนี้ยมันจะเป็นแบบ
พอเรา <chuckles>
แบบบู๊ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจผิดแต่ว่าไม่เป็นไรหนูอาจจะสื่อสารผิดก็ได้
เออเออ อืม อืม
แล้วหนูก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดในตัวหนูตรงนี้แต่ว่าก็หวังว่าสำหรับคนที่เข้าใจหนูขอบคุณมากแล้วหนูรู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบ
ไม่
หนูรู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจเล็กๆให้หนูหนูขอบคุณจริงๆค่ะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหวังว่าหนูหวังแบบหวังสุดๆเลยว่าวันหนึ่งถ้าสมมติคุณได้มีประสบการณ์ร่วมคลิปนี้ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแพรวาเคยพูดอย่างนี้นี่นาเออมันเหมือนกับที่ตอนตอนที่เราเจอตอนนี้เลย ไม่ว่าจะในอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้าก็ได้แล้วแต่
ไม่แต่อย่างน้อยตอนนี้มันก็เป็นประโยชน์ไงใช่ปะที่เราที่เราได้พูดออกมาได้แชร์กับทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ สำหรับหนูหนูคิดอย่างนั้น
อืมแล้วตอนนี้เราเราสตรองขึ้นมากแค่ไหน
ก็ strong นะถ้าไม่ strong หนูว่าหนูหนูว่าหนูมาสัมแล้วไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าสงสัยว่าได้แต่ต้องดูอีกทีนึงว่ากลับไปที่บ้านแล้วจะเป็นยังไงแต่หนูคิดว่า
<chuckles> เฮ้ย อืม
ไม่เป็นไรนะหนูรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องเป็นหนูที่โดนด่า
อืม อืม
หนูโอเค
อืม
ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าเรื่องที่เป็นซึมเศร้านะ
อืม
ถ้าเป็นหนูหนูโอเคด่าหนูเลยอย่าไปด่าคนที่อย่าไปด่าเหมารวมคนที่เป็นซึมเศร้าคนอื่น
อ่า
อืม
แสดงแสดงว่าที่ผ่านมาแพรวาไม่ได้เอ่อเสพโซเชียลทางด้านแบบลบเลยถูกปะ
ก็เสพก็มีบางอันที่หนูก็ไปตอบเขาด่ามาหนูก็ด่ากลับ <laughs> มันก็มีแต่ว่าแค่อันเนี้ยหนูยังไม่เห็น
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อา
แต่หนูคิดว่าอันเนี้ยหนูคงไม่หนูคงไม่พิมพ์อะไรกลับไปหนึ่งเพราะว่าถ้าถึงขั้นพี่ๆมาสามอะแสดงว่าเรื่องใหญ่แล้ว
เออ เออ
น่าจะมีเยอะ
ไม่ไม่ได้ไม่
สองคือโอเคมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากก็เลยคิดว่าคงไม่ก็คงปล่อยผ่านไปก็
อ่าอ่าอ่า
หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์หรือบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้อืม
โอเค อ่าตอบสวยจบงามค่ะ
ตอบสวยจบสวย
ไม่ว่าขยับไม่ว่าหนึ่งเก้าลูก
หนึ่งเก้าเออ